สวัสดีครับ พบกับวิมานตุ๊ดฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ฟาร์มหมูของเรา หลังจากที่ฝนตกนะครับคอกหมูคอกนี้มีทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ แล้วก็มีพ่อพันธุ์คุมฝูง หนึ่ง ตัวก็คือยอร์กเชียร์นะครับ แต่ทีนี้ต้องบอกว่าหมูเซตนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ต่างๆเลย ก็จะเน้นไปด้วยสายพันธุ์ เบิร์กเชียร์นะครับ ลูกผสมเบิร์กเชียร์ ยอร์กเชียร์นะครับ แฮมเชียร์ และดูล็อกดำ อเมริการ้อยนะครับผม และที่สำคัญต้องบอกเลยนะครับว่าหมูชุดนี้นะคะ สวยสมบูรณ์ทุกตัวเลย ก็มีการเริ่มตั้งครรภ์แล้ว แล้วก็เป็นสัดแล้วนะครับ เกิดจากพ่อยอร์กเชียร์ของเราที่เอาไว้คุมฝูงนะครับ ชุดนี้นะฮะต้องบอกว่าสวยงามสมบูรณ์มากๆ แต่เป็นการเลี้ยงที่ปล่อยอิสระนะครับ ให้มีพื้นที่บริเวณวิ่งเล่นนะคะอ่ะสังเกตได้ว่าตัวนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวด่างตัวนี้นะครับผมกำลังเป็นสัดอยู่นะครับ และพร้อมจะผสมพันธุ์แล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อของเราพ่อเรามาแล้วครับพ่อตัวใหญ่มากเลยนะครับผมเป็นยอร์กเชียร์อเมริกานะฮะนำเชื้อนำเข้านะครับผมนี่ครับว้าวใหญ่มากเลยนะครับผมอ่าชุดนี้นะฮะเราเลี้ยงปล่อยนะครับเพื่อให้น้องหมูนั้นได้เติบโตแข็งแรงนะครับ รวมไปถึงนะฮะได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ จะทำให้น้องหมูนั้นไม่มีความป่วยอันใดโดยมากนะครับ แต่บรรยากาศตอนนี้นะฮะน้องหมูจะตัวเลอะนิดนึงหลังจากฝนตกนะครับ เราเปิดขายทุกตัวเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามารถมาดูมาพูดคุยกันได้นะฮะณสวนวิมานตุ๊ดฟาร์มอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเราปล่อยให้คุณมากมายเลยนะครับ รวมไปถึงแม่พันธุ์ตั้งท้องก็มีเช่นเดียวกันนะฮะที่อยู่ในกรงนะครับผมชุดนี้เราปล่อยทุกตัวเลยนะครับ ให้คุณมาเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับ